เรื่องของดินฟ้าอากาศเรื่องของถนนหนทาง
เนี่ยแหละ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยมีส่วนร่วมในรายการของเช้านี้ที่โคราชกันเพราะว่า ทุกท่านเนี่ยเป็นนักข่าวกันได้เสนอข่าวกันได้เหมือนที่ฉันขับรถผ่านมาเมื่อสักครู่นี้จะบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยถ้าจะผ่านตรงสี่แยกกองเมืองตอนนี้มันจะมี
ครับ ครับ อืมอืม
barrier อยู่ตรงกลางนะต้องเผื่อเวลานิดหน่อยเพราะว่าเราจะต้องหลบกันซ้ายขวา
อืม อย่างเช่นนี่ครับจริงๆมันก็เริ่มจากคนในชุมชน ถ่ายภาพขึ้น โซเชียลกัน เรื่องของน้ำท่วมขังทางลอดใต้ทางรถไฟรางคู่ที่บัวใหญ่ อันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหากันมานานพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แล้วก็หลายๆที่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
แล้วคุณผู้ชมนี่คืออะไรนะคะ
ทางยูเทิร์นลอดใต้รถไฟรางคู่ เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะคะขออีกรอบทางอะไรนะคะ
พอทำขึ้นมาเนี่ย ทางยูเทิร์นลอดใต้ทางรถไฟรางคู่
แล้วทำไมไฟมันลงไปอยู่ตรงกลางถนนตรงนั้นอย่างนั้นคะ
เขากำลังมองว่าไอ้กระบวนการก่อสร้างของพวกคุณเนี่ยเฮ้ยมันวิศวกรอะไรยังไงกัน
ค่ะ
นี่คือทางที่จะให้ประชาชนเขาใช้ไม่ต้องข้ามทางรถไฟแต่เป็นยูเทิร์นลอด
ไม่คุณผู้ชมดิฉันเนี่ยเห็นภาพไปพร้อมๆกันกับคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะคะ
เออ
แล้วเนี่ยลักษณะของการขับรถโดยขับรถของเราเนี่ยเข้าใจว่าต้องการอยากจะให้ไฟเสาไฟส่องสว่าง
เออ
แล้วมันจะไม่เกิดอุบัติเหตุได้เหรอคะเสาด้านซ้ายเนี่ย
มันไปตั้งตรงอื่นไม่ได้เหรอ
ค่ะ
อันนี้คือสองประเด็นน้องเบล
อันนี้เสาไฟที่พูดถึงก่อนนะคะ
หนึ่งเสาไฟที่ติดตั้งไม่ค่อยเหมาะสม
ส่วนน้ำที่ประชาชนกำลังล้างล้อรถกันอยู่ขณะนี้เนี่ยมีอย่างนี้ตลอดหรือเปล่า
ไอ้เครื่องตัวเนี้ยในกรงเนี่ยมันเป็นเครื่องสูบน้ำที่มันติดตั้งเสร็จใช้ไม่ได้เลยมันก็เลยสูบน้ำออกจากที่ท่วมขังไม่ได้เลย
เหมือนว่าเราจะพูดเรื่องนี้ว่ามันมีบางที่บางจุดที่อันนั้นก็เสียเหมือนกันใช้ไม่ได้
ถูก
ที่นี่ก็เสียเหรอคะ
เสียครับ
มีที่ใช้ได้ไหมคะ
เท่าที่ทราบไม่มีครับ
ยังเสียอยู่
ยังไม่ทราบครับ
ยังเสียอยู่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย
อาจจะเป็นที่ระบบนะคะไม่ได้ต่อว่าทางเจ้าหน้าที่นะ
ชาวบ้านเขาออกมาร้องกันนานๆแล้วครับโอ้โหดูน้ำข้างในอ่ะ
ค่ะ
นี่ยังไม่หนักจริงนะฝนถ้าหนักจริงผมว่ามันข้ามไม่ได้เลยนะ
คืออย่างนี้ค่ะเรียนคุณผู้ชมแล้วก็ทางส่วนฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะว่าเราพยายามตามเรื่องนี้ว่าเครื่องสูบน้ำที่ว่านี้เนี่ยมันใช้การไม่ได้ประชาชนเขาก็ร้องมาอยู่ว่าพอฝนตกลงมาทีเนี่ยเครื่องสูบน้ำมันไม่ทำงานคือมันใช้การไม่ได้
ถูกต้อง
ก็ยัง มีใครได้มาชี้แจงเรื่องนี้ไหมคะว่ามันจะต้องรองงบประมาณตรงไหนที่จะต้องซ่อมแซมหรือว่ามันมีตัวไหนที่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปถึงใช้งานไม่ได้
เขาเสร็จแล้วไงตรงนี้เขาเสร็จแล้ว ก็ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่าจะเป็นแกนหลักร่วมกับชาวบ้าน ทำหนังสือถึงหน่วยงานโดยเฉพาะ การรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ที่ผู้รับเหมามาทำงานลักษณะอย่างนี้แล้วมันใช้ไม่ได้แล้วมันไม่ได้มีที่เดียว
ค่ะ
มันเป็นลักษณะอย่างนี้หลายๆที่ ต่อไปในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะนำไปสู่ว่าไอ้กระบวนการของคุณเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือมันมีการทุจริตคอร์รัปชันอะไรหรือไม่ถ้าไม่รีบแก้มันจะบานปลายไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ คืออย่างนี้คุณผู้ชมนะคะตามเนื้อข่าวเนี่ยภาพนี้เนี่ยเป็นการสัญจรผ่านทางลอดใต้ทางรถไฟในโครงการรถไฟทางคู่ช่วงชุมทางจิระขอนแก่นของชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอบัวใหญ่นครราชสีมาเรานี่แหละ
ครับ
ซึ่งประสบกับปัญหาการระบายน้ำบริเวณทางลอดใต้ทางรถไฟก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเคยมีเรื่องร้องเรียนถึงปัญหาในการใช้งานแทบจะทุกจุดตลอดทั้งโครงการแต่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีมาตรการการแก้ไขให้ชาวบ้านเห็นเป็นรูปธรรมหรือแม้แต่เราเองได้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะรีบนำเสนอทันทีซึ่งการก่อสร้างตอนนี้แล้วเสร็จไปแล้วประชาชนเปิดใช้สัญจรมาแล้วประมาณเกือบ2
ถูกต้องถูกต้อง ครับ ถูก
ปีแต่ก็ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลย
มันยังท่วมขังทุกๆฤดูฝน มีสองประเด็นที่เขาคาใจ ไอ้กระบวนการตั้งเสาไฟฟ้าสองแสงส่องแสงสว่างเนี่ยมันจำเป็นต้องตั้งตรงนี้เลยไอ้ต้นกลางน้ำเนี่ย อันที่สองคือระบบ มันใช้ไม่ได้ในการสูบน้ำทำไมไม่ตามผู้รับเหมาเข้ามาหาวิธีแก้ให้สูบน้ำได้ มันก็จะเห็นอย่างนี้2 ปีติดต่อแล้วประชาชนเขาร้องแล้วร้องอีกอย่าให้เขาร้องมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวมันจะหาวิธีแก้กันยากมาก
ค่ะ คือมันยากมันลำบากนะคะน้ำไม่สามารถระบายออกได้เนี่ยชาวบ้านที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยน้ำสูงประมาณ30 เมตรเนี่ยนะคะลำบากมากนักเรียนนักศึกษาเด็กๆบางคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยลื่นล้มบ้างก็มีอะไรก็มีนะคะ
ครับ
ทางลอดดังกล่าวเนี่ยในภาพที่คุณผู้ชมเห็น อยู่ระหว่างสถานศึกษาขนาดใหญ่ทั้งโรงเรียนมัธยมวิทยาลัยการอาชีพแต่ละวันเนี่ยมีรถจักรยานยนต์ของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเข้าไปใช้ทางลอดกันนับพันคันต่อวันลอดอย่างนี้ไม่กล้าไปนะ
โอ
ถ้าฝน้ตกหนักกว่านี้ทำยังไงคะทางลอดเล็กๆตรงนี้
น้องเบลอันนี้เพียงแค่มันตกไม่หนักตกหนักก็บอกบางทีมันสูงเป็นเมตร
ค่ะ
ครึ่งท่อ ท่านผู้ว่าลงไปดูให้ประชาชนก็หน่อยครับท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยท่านในอำเภอบัวใหญ่ทำบันทึกถึงหน่อยครับ
ค่ะ
เพราะมันต้องเล่นกันตั้งแต่ในอำเภอ รู้ทราบถึงปัญหาความเดือดร้อน แน่นอนครับรถไฟรางคู่คนเห็นด้วยแต่การพัฒนาเนี่ยเมื่อมันไปสร้างปัญหาเพิ่มให้ประชาชนเนี่ยมันจะเรียกว่าการพัฒนาไหม
ค่ะ
อันนี้ท่านนายอำเภอนิ่งไม่ได้ ท่านนายกบริเวณที่ดูแลพื้นที่นี้นิ่งไม่ได้ ประชาชนก็บอกเขาจะไม่มีที่พึ่งแล้วผมแนะอย่างนี้ เรามาศูนย์ดำรงธรรมหน่อย
ค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมหน่อย ไปที่ คณะกรรมการ ธรรมาภิบาลจังหวัดหน่อย หรือปปช.หน่อยให้ไปตรวจสอบไอ้เครื่องปั๊มน้ำดูดน้ำเนี่ยมันใช้สเปคไหนทำไมมันใช้ไม่ได้ ติดตั้งยังใช้ไม่ได้เลยเอาอย่างนี้ลองขยับแรงอีกหน่อยสื่อเราทำหน้าที่นำเสนอให้แล้ว
แม้แต่ตามภาพที่เห็นเนี่ยแล้วคุณผู้ชมแม้เราขับรถยนต์เนี่ยอยากลงไหมคะตรงนี้น่าจะสำหรับรถจักรยานยนต์อย่างเดียวไหมคะเพราะที่ฉันเห็นเป็นทางลอดเล็กๆ
จริงๆมันก็จักรยานยนต์อย่างเดียวครับ
จักรยานยนต์อย่างเดียว
แต่แม้จะเป็นจักรยานยนต์มันน่าจะมี ความมาตรฐานดีกว่านี้หน่อย
คือเรื่องนี้เนี่ยประชาชนบอกว่าเดือดร้อนเนี่ยแล้วก็แจ้งไปถึง 6 ครั้งแล้วนะคะ มีการประชุมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชน แล้วก็แจ้งปัญหาเนี่ยไปยังการรถไฟรับทราบแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ซึ่งเส้นทางนี้ก็เปิดให้ชาวบ้านได้ทนใช้กันแบบเนี้ย
ครับ
2 ปีแล้วเขาเรียกว่าตามยถากรรม
และอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็หมดสัญญาค้ำประกัน มันมีค้ำประกันอันนี้มันยื้อกันไหมชาวบ้านเขากำลังมองว่าคุณยื้อช่วยผู้รับเหมาไหม
โอ้แล้วดูสิคะน้องใส่รองเท้าผ้าใบอย่างเนี้ย
ครึ่งคัน
แล้วเปียกก็ต้องยกขาขึ้นมา
นี่ท่านผู้ชมหลายท่านนี่เขียนแรงผมไม่กล้าอ่านเลยนะ
ค่ะ
เขาทนไม่ได้เขาอึดอัดไอ้กระบวนการอย่างเงี้ย เอาก็นำเสนอแล้วครับในฐานะสื่อเดี๋ยวยังไง ถ้ามีโอกาส พบผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวจะนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้แต่อำเภอนิ่งนอนใจไม่ได้
ค่ะ
แม้แต่ท้องถิ่นนิ่งนอนใจไม่ได้ท่านทำเรื่องถึงจังหวัดครับ เอ๊ะวันนี้ดุจังอะ
ดิฉันเหรอคะ
น้องเบลน่าเครียดจังวันนี้
ไม่
<laughs> เอาไปดูเรื่องนี้หน่อย
<laughs> เป็นห่วงเนี่ยคุณผู้ชมเข้าใจเห็นไหมว่าลงไปแล้วเห็นน้ำแล้วเด็กแต่งตัวสะอาดสะอาดใส่รองเท้ากันมา ใส่รองเท้าผ้าใบรองเท้าจะไปเรียนหรือคนจะไปทำงานอย่างเงี้ย
ยังไงก็กระเด็น ยังไงก็กระเด็น
แล้วต้องผ่านอย่างนี้ทุกวันมันเฮ่อมาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วอย่างเงี้ยแล้วมองเห็นเครื่องนี้ที่มีอะไรครอบไว้เนี่ย
เครื่องสูบน้ำ
ตกลงคืออะไรคะ
ฮะเครื่องสูบน้ำที่
มีภาพสำหรับบางที่ที่มันใช้งานได้ไหมคะได้ผู้สื่อข่าวไปดูว่ามันตอนที่มันใช้งานได้เนี่ยมันสามารถที่จะสูบน้ำได้จริงโดยกำลังต่อชั่วโมงต่อนาทีเท่าไหร่
ยังไม่เห็นปรากฏที่ไอ้เครื่องสูบน้ำนี้ใช้ได้ อาจจะใช้ได้แต่เรายังไม่เห็นไงขออภัย
ค่ะ
เดี๋ยวจะว่าเราอคติเกินไปแต่ไอ้ที่เห็นนี่คือยังใช้ไม่ได้
มันต้องมีที่ใช้ได้บ้างแหละแต่ว่าส่วนที่ยังที่ใช้ไม่ได้อย่างนี้เนี่ยนะคะก็เราก็เสนอแล้วท่านก็กรุณาช่วยชาวบ้านหน่อยรีบทำเถอะ
คือมันใช้ไม่ได้2 ปีคุณต้องมาแก้แล้ว แล้วของใหม่ครับ
มันติดตรงไหนปัญหาที่มันติดอยู่เนี่ยเพราะอะไร รออะไร
จะให้ตอบตรงประเด็นไหม
คะ
จะให้ตอบตรงประเด็นไหม
ในฐานะที่ท่านเป็นประธานมูลนิธินักข่าวดิฉันขออนุญาตสอบถามว่าท่านตอบให้ตรงประเด็นค่ะ
เดี๋ยวทำบทบาทหน้าที่นี้เดี๋ยวจะประสานสื่อให้ลงไปทำสกู๊ปอันนี้หน่อย ให้ลงไปทำสกู๊ปนี่หน่อย ในฐานะสื่อมวลชนสกู๊ปเรื่องของ การพัฒนาที่ไม่พัฒนาได้ไหม
ได้นะ
รถไฟรางคู่พัฒนาแต่วิถีชีวิตบางอย่างมันยังไม่สอดคล้องอันนี้คือหนักตอนฝนหนักๆที่รถเล็กๆเขารอด
ข้อหัวข้อได้ ดู ค่ะ
หนักไหมอันนี้ มิดคันอันนี้คือเส้นทางเดิมนี่แหละทางลอดนี่แหละ
คือบางท่านก็ไม่ทราบคิดว่ามันเอ๊ะมันวิศวกรเขาจัดการไปแล้วเรียบร้อย
นี่ไอ้คือน้ำที่ฝนที่ตก เริ่มต้นใหม่ๆคือชาวบ้านเขาบอกโอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ค่ะ คือมันไม่ได้จริงๆนะคะท่านขาตรงนี้เนี่ยประชาชนเขาเดือดร้อนจริงๆแบบนี้ดูสิลงไปทั้งคันแล้วก็เป็นหลายจุดเลยนะคะบริเวณที่มีฝนตก แบบที่ตกไม่หนักอ่ะเมื่อภาพเมื่อสักครู่ที่รถจักรยานยนต์แบบนี้เนี่ยคือลงไปทั้งคันเนี่ยทำยังไงล่ะ
ครับ นี่มีพาดพิงถึงผมด้วยนะ
ค่ะ
ต้องฝากคุณวดุงในฐานะประธานมูลนิธิสื่อจัดการเรื่องนี้ให้ด้วยเอา
ฝากท่านรับปากนะคะ
รับปาก
ขอบพระคุณค่ะ
ไปเรื่องอื่น
ตามเรื่องให้ด้วย
ไปเรื่องอื่น
ค่ะ
รับปากทุกเรื่องที่ประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมาลองสู้กับความไม่เป็นธรรมสักตั้งดิ